อธิบายว่าก็เราพึงทำอาสวะให้สิ้นเหมือนภิกษุทั้งหลายในพระศาสนานี้หรือใช้คำว่าภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยนะพระพระอรหันต์รูปหนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลายในจำนวนพระอรหันต์เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเนี่ย เพราะฉะนั้นจะประโยชน์อะไรว่างั้น เราพึงบำเพ็ญพุทธกรกธรรมธรรมที่สร้างความเป็นพระพุทธเจ้ากระทำมหาปฐพีคือแผ่นดินให้หวั่นไหวในสมัยปฏิสนธิเพราะว่าขณะที่ท่านมาปฏิสนธิในพระครรภ์ก็แผ่นดินไหวประสูติแผ่นดินก็ไหวตรัสรู้แผ่นดินก็ไหว ประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปก็หวั่นไหวมันจักเป็นผู้ตรัสรู้เองนะ สัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะสัมมาตัวนั้นนะแปลว่าสัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะเฉพาะคำว่าสัมพุทโธตัวแรกสัมตัวหลังเนี่ยแปลว่าตรัสรู้เองเนี่ยนะมันจักตรัสรู้เองเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าก็คือเรียกว่าพระสัมพุทธเจ้า ยังสัตว์ให้ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเราพึงเป็นผู้ข้ามเองแล้วก็ยังสัตว์อื่นให้ข้ามจากสังสาระสาครเราเป็นผู้หลุดพ้นเองแล้วก็ยังสัตว์ให้หลุดพ้นจากสาครเนี่ยนะ ข้ามเองก็ตินโนตาเรยังใช่ไหมหลุดพ้นก็มุตโตโมเจยังเพราะเราข้ามเองแล้วจะให้สัตว์อื่นข้ามด้วยเราหลุดพ้นแล้วก็จะให้สัตว์อื่นหลุดพ้นด้วยเนี่ยนะพุทโธโพเทยังมุตโตโมเจยังตินโนตาเรยังเป็นต้นนั่นเองแล้วถามว่าเอาใครบ้างที่จะช่วยให้ข้าม โลกพร้อมทั้งเทวโลก อธิการเรนะหมายความว่าแล้วเอกปรารถนามันไม่ยากใช่ไหมแล้วถามเอาเอาอะไรมาเป็นที่ตั้งแห่งความปรารถนาบอกอธิการเรนะ ด้วยอธิการอันนี้คือด้วยสักการะอันวิเศษนี้สักการะวิเศษอะไรอะไรวิเศษ คือการสละชีวิตของตนเพื่อพระพุทธเจ้าแล้วนอนเหนือหลังเปลือกตมนี้เรียกว่าอธิการสุดยอดการเสียสละจริงๆนะนะไม่ได้ บอกว่าโลกนี้มันหมายว่าถามว่าการลงทุนด้วยแก้วแหวนเงินทองสละข้าวของออกไปนี่ก็ถือว่าลงทุนพอสมควรนะใช่ไหมแต่ถ้าลงทุนด้วยชีวิตล่ะ ถือว่ามันไม่มีการลงทุนไหนจะยิ่งใหญ่กว่าการลงทุนด้วยชีวิตอีกแล้วมันอธิการคือสละชีวิตเป็นพุทธบูชาครั้งนี้ จงเป็นไปเพื่อ อรรถกถาก็ยกตัวอย่างว่าพึงเป็นผู้ข้ามได้เองแล้วยังสัตว์อื่นให้ข้ามได้ด้วยก็คือ ตินโนตาเรยังมุตโตโมเจยังแล้วก็พุทโธโพธยังเป็นต้นนั่นเอง บทว่าสังราสังสาระโสตังกระแสแห่งสังสาระเนี่ยนะโสตะแปลว่ากระแสสังสาระก็คือ ขันธานังปฏิปาติธาตุอายตนานะจะอโภชินนาวัตมานาสังสารโรติปวุจติเนี่ยนะ คำว่าสงสารเนี่ยแปลว่าการท่องเที่ยวไปทางโน้นทางนี้ไปในกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณทิติเจ็ดและสัตตาวาสเก้าด้วยอำนาจกรรม ตัวแทนของคำว่าวิบากเนี่ยนะวิบากเนี่ยคือสังวัตตะเนี่ยมีสามไงกรรมวัฏวิปากวัฏและกิเลสวัฏเนี่ยนะ วัตตะสามนี่ตัวนี้โดยเฉพาะกรรมวัฏคือกำเนิดสี่ วิปากวัฏเนี่ยนะถ้าขยายออกมาแล้วก็คือภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณทิติเจ็ดสัตตาวาสเก้ากรรมนี่แหละเป็นตัวเชื่อมสืบต่อให้ วิปากวัฏเหล่านั้นเกิดขึ้นกรรมนี่แหละเป็นเหตุสร้างวิปากวัฏเหล่านั้นให้เกิดขึ้นนะอะไรเป็นตัวเชื่อมก็คือกิเลสทั้งหลายเพราะการท่องเที่ยวไปในกำเนิดคติวิญญาณทิติสัตตาวาสคือลำดับสืบต่อสืบเนื่องไปแห่งขันธ์ธาตุอายตนะเป็นไปในภพสามกำเนิดสี่โดยเป็นเหตุเป็นผลตัวที่เชื่อมเหตุเชื่อมผลให้ไหลสืบเนื่องไปเรียกว่าสังสาระสังสาระคือขันธ์อายตนะธาตุเหล่านั้นด้วยไหลไปเป็นกระแสด้วยเรียกว่าสังสารโสตะกระแสสังสารวัฏ กระแสแห่งสังสารวัฏเรียกว่าสังสารโสตะอธิบายว่าตัดกระแสตัณหาอันเป็นเหตุแห่งสังสาระสังสารวัฏเนี่ยตัดจริงๆไม่ได้ตัดที่ผล แต่ถอนที่เหตุคือตัณหา ตะโยภเวเนี่ยนะ ตะโยภเวเนี่ยมาจากอธิ กำจัดภพสามได้แล้วขึ้นสู่ธรรมนาวาเนี่ยนะ เราตัดกระแสแห่งสงสารกำจัดภพสามได้แล้วขึ้นสู่ธรรมนาวา ธรรมนาวาเป็นชื่อของอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดจริงอยู่อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนั้นท่านเรียกว่าธรรมนาวาเพราะเป็นเครื่องข้ามจากโอคาสี่ แต่อภินิหารย่อมสำเร็จแก่ท่านผู้ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะความประชุมพร้อมแห่งธรรมะแปดประการ หมายความว่าใครปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ปรารถนาไปปรารถนาได้ไม่ห้ามการปรารถนาแต่จะ สำเร็จจริงต่อเมื่อประชุม องค์แปดประการหนึ่งความเป็นมนุษย์เนี่ยนะมนุษย์สัตว์ต่างสองสมบูรณ์ด้วยเพศลิงคสัมปัตติสามเหตุสี่ภพศาสดาห้าบรรพชาหก สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมเจ็ดมีอธิการแปดมีฉันทะ อภินิหารเนี่ยเคยกล่าวมาแล้วใช่ไหมในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่บอกว่าอภินิหาโรความว่าการผูกใจเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าการนอนอธิษฐานความเพียรว่าถ้าเราไม่ได้รับคำพยากรณ์ในสำนักของพระพุทธเจ้าจักไม่ลุกขึ้นคำคำความต้องการความปรารถนาอย่างนี้เรียกว่าอภินิหารอภินิหารนั้นที่จะสำเร็จสมความปรารถนาได้ต้องประชุมพร้อมด้วยองค์แปดหนึ่งมนุษย์สัตตัง ความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ตั้งอยู่ในอัตภาพเป็นมนุษย์เท่านั้นแล้วปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าย่อมไม่สำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในชาติเป็นนาคเช่นเกิดในกำเนิดงูเกิดในกำเนิดนกเป็นต้นเนี่ยนะในกำเนิดเดรัจฉานเป็นต้นไม่สำเร็จเพราะอะไรต่อว่าเพราะ นาคเป็นต้นเป็นอเหตุกะสัตว์ปฏิสนธิมันต้องด้วยติเหตุกะเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเริ่มต้นต้องเป็นมนุษย์ก่อน แต่ว่าระหว่างนั้นอาจจะกลับมาเกิดเป็นนาคได้อันนี้ไม่ห้ามไม่เช่นภูริทัตตะสังฆปาละจัมปยะเป็นต้นอันนี้ไม่ได้ห้ามอะไรแต่หมายว่าครั้งแรกที่จะประชุมคุณธรรมที่ทำให้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าสำเร็จนั้นต้องเป็นมนุษย์ก่อนสองลิงคสัมปัตติความว่า ความปรารถนาย่อมสำเร็จแม้แก่ผู้อยู่ในอัตภาพเป็นมนุษย์มนุษย์นั้นต้องลิงคะคือต้องเพศชาย ไม่สำเร็จแก่เพศหญิง ไม่สำเร็จแก่บัณฑะคนไร้เพศคนไม่มีเพศหรือว่าคนสลับเพศไม่ใช่เพราะอะไรก็เพราะว่าลักษณะไม่สมบูรณ์ เพราะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ใช่สตรีคือสตรีเป็นผู้หญิงก็ปรารถนาไม่สำเร็จเพราะพระพุทธเจ้าอยู่ในภาวะชายข้อที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นสตรี ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าได้สำเร็จต้องเป็นเพศชาย แล้วได้รับพุทธพยากรณ์ไปแล้วท่านก็ไม่กลับไปเป็นหญิงอีกเนี่ยนะ ข้อสามเหตุเหตุคนที่ปรารถนาจะสำเร็จได้ต้องเป็นบุรุษที่ถึงพร้อมด้วยเหตุหมายความว่าสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ในอัตภาพนั้นได้อะ เช่นสุเมธบัณฑิตถ้าท่านปรารถนาท่านจะบรรลุเลย แต่ไม่ปรารถนาถ้าคนที่ยังไม่มีอุปนิสัยพอที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ก็ ยาก ข้อสี่สัทธารทัศนัง ถ้าบุรุษปรารถนาในสำนักของพระพุทธเจ้าซึ่งยังทรงพระชนอยู่เท่านั้นความปรารถนาจึงจะสำเร็จถ้าปรารถนาในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ดับขันธปรินิพพานไปแล้วหรือไปปรารถนาที่เจดีย์ที่โคนต้นโพที่พระพุทธรูปพุทธปฏิมาเนี่ยนะหรือไปปรารถนาในสำนักพระปัจเจกหรือพระพุทธสาวกไม่สำเร็จ อันนี้หมายความว่าปรารถนาครั้งแรกที่ที่จะได้รับพยากรณ์นะต้องปรารถนาเฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าแต่หลังจากนั้นก็คนละเรื่องกันแล้วแต่พูดถึงว่าไอ้ปรารถนาที่จะได้รับพยากรณ์ต้องปรารถนาต่อหน้าพระพุทธเจ้าถ้าครั้งนั้นผ่านได้ก็ครั้งหลังก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว ถามว่าทำไมต้องปรารถนาต่อหน้าเฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าก็เพราะพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธสาวกไม่สามารถที่จะรู้ถึงภัพพสัตว์และอภัพพสัตว์ แล้วกำหนดญาณเป็นเครื่องกำหนดกรรมกำหนดวิบากเนี่ยนะ แล้วพยากรณ์ได้คือคือการปรารถนาครั้งที่จะให้สำเร็จได้จริงเนี่ยนะที่จะแน่นอนมันต้องได้รับการพยากรณ์พระปัจเจกพยากรณ์ได้ไหม ไม่ได้เนี่ยนะพระพุทธสาวกทั้งหลายเป็นต้นก็พยากรณ์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะที่ท่านจะรู้ภัพพสัตว์อภัพพสัตว์ผู้พอจะบรรลุได้บรรลุไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ฐานะไม่ใช่วิสัยของพระปัจเจกหรือพุทธสาวกทั้งหลายเพราะฉะนั้นจำต้องปรารถนาต่อพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าสัทธารทัศนังต้องเห็นพระองค์ต่อหน้า ข้อที่ห้าปปชาความปรารถนาย่อมสำเร็จแม้แก่ผู้ปรารถนาในสำนักของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะต้องในพุทธสำนักนะ หรือต้องบวชหมายว่าต้องอยู่ในเพศนักบวชจะเป็นนักดาบสก็ได้ต้องเป็น กรรมกิริยวาที นะหรือจะเป็นพระภิกษุสาวกก็ได้นะหรือเป็นพวกกรรมกิริยวาท แปลว่าผู้มีทิฏฐิเชื่อกรรมเชื่อความพยายามกรรมะก็คือเชื่อบุญเชื่อกรรมนะแล้วก็กิริยะก็คือเชื่อการกระทำว่าการกระทำไม่เป็นหมันไม่ไร้ผลอันนั้นก็คือมีกรรมสกตานั่นเองอย่างเช่นสุเมธเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะว่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่เป็นบรรพชิตเท่านั้นจะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้เป็นคฤหัสถ์บรรลุไม่ได้เพราะว่าคนที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าบรรลุด้วยนักบวชหรือเป็นฆราวาสบอกเป็นนักบวชเพราะฉะนั้นการปรารถนาต้องปรารถนาตอนที่เป็นนักบวชเพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นบรรพชิตคือนักบวชเท่านั้นในการตั้งปณิธานความปรารถนามาตั้งแต่แรกนั้นตอนแรกที่ปรารถนาต้องปรารถนาให้เป็นนักบวชก่อน คุณสัมปัตติข้อที่หกความปรารถนาย่อมสำเร็จแม้แก่บรรพชิตผู้ได้สมาบัติแปดและอภิญญาห้าเท่านั้น ไม่สำเร็จแก่ผู้เว้นจากคุณสมบัติเหล่านี้เพราะอะไรเพราะเป็นคนไร้คุณสมบัติจะไม่มีโพธิโพธิญาณคือถ้าไม่มีอภิญญาห้าสมาบัติแปดเนี่ยค้นคว้าบารมีได้เองไหม คือกำลังคืออภิญญาห้าสมาบัติแปดเป็นตัว เป็นตัวอะไรเป็นตัวฐานที่สำคัญในการค้นคว้าเลือกเฟ้นหาพุทธการกะธรรมเลือกเฟ้นหา พุทธธรรมสร้างความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นจะต้องมีฐานฐานที่รองรับที่มั่นคงที่สุดในโลกคืออภิญญาห้าและสมาบัติแปด ต่อไปอธิการโรเนี่ยนะ ต้องเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายสละชีวิตของตัวเองเพื่อพระรัตนตรัยได้ ความปรารถนาของผู้ที่สละชีวิตเพื่อพระรัตนตรัยหรือเพื่อพระพุทธเจ้าได้ อันเนี้ยจึงจะสำเร็จ นะคนที่ไม่สละขนาดนั้นสำเร็จไม่ได้สุดท้ายสำคัญมาก คือฉันทตาความพอใจอย่างแรงกล้า เพราะว่าผู้ใดถึงพร้อมด้วยอภินิหารก็ต้องมีฉันทะ มีความพยายามมีความอุตสาหะอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยนะต้องใหญ่มากเหลือเกิน ต้องแสวงหาคุณธรรมเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ ต้องมีใจรักในการแสวงหาประโยชน์เพื่อพุทธการกะธรรมทั้งหลายคือมีใจรักอย่างแรงกล้าที่จะเลือกเฟ้นแสวงหาบารมีเพื่อสร้างความเป็นพระพุทธเจ้าความปรารถนาของผู้นั้นสำเร็จได้ถ้าไม่มีใจรักอย่างแรงกล้าปรารถนาอย่างมั่นคงในโพธิญาณในการแสวงหาคุณธรรมเพื่อโพธิญาณจริงก็ไม่ สำเร็จ เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องนี้จะต้องมีใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆต้องชอบมากจริงๆเลยนะชอบอะไรรักเกินชีวิตนะอย่างที่เขาอะไรนะพระเวสสันดรเป็นต้น หรือหลายๆคนท่านบอกว่า อย่างพิทูระอะไรนะมูคปักขะพระเตมีใบท่านบอกว่าพ่อแม่ท่านก็รัก ตัวท่านเองท่านก็รักถ้าเป็นพระเวสสันดรก็บอกว่าลูกท่านก็รักภริยาท่านก็รักแต่ว่าท่านรักโพธิญาณมากกว่าที่พูดไปแล้วทั้งหมดคือรักมากกว่าตัวเองรักมากกว่าราชสมบัติรักมากกว่าบุตรภริยารักมากกว่าอวัยวะรักมากกว่าชีวิตรักมากรักโพธิญาณมากขนาดนั้นเนี่ยนะ ถ้าใจรักอย่างนั้นได้ก็สำเร็จใช่ไหมตัวอย่างต้องขนาดนั้นก็เลยยกอุปมาว่า ผู้มีฉันทะใหญ่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าดังต่อไปนี้ผู้ใดถ้าใครมาคล้ายๆกับพูดขู่นะบอกว่าผู้ใดสามารถข้ามห้องจักรวาลทั้งสิ้นที่มีน้ำเป็นอันเดียวกันด้วยกำลังแขนของตนเนี่ยว่ายข้ามน้ำว่ายน้ำข้ามจักรวาลได้ผู้นั้นปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าได้ คนที่ฟังปั๊บก็บอกว่าไม่สำคัญกิจนี้ทำได้ยากสำหรับตนโอ้ยแค่นี้ ก็ว่ามีใจประกอบด้วยอุตสาหะอย่างใหญ่อย่างนี้ว่าเราจะต้องว่ายน้ำข้ามห้องจักรวาลนี้ไปให้ถึงฝั่ง ถ้าใจนี่ใหญ่ขนาดนี้ได้ก็ปรารถนาความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้นั้นไม่สำเร็จแก่คนนอกนี้ก็คิดดูจมในทะเลว่ายน้ำข้ามทะเลได้อะก็แล้วกัน ขนาดยังไม่เห็นฝั่งเลยฝั่งมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่ายถูกฝั่งบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ท่านก็ว่ายก่อนละ เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นท่านสุเมธบัณฑิตรวบรวมธรรมะแปดประการเหล่านี้แล้วทำอภินิหารปรารถนาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็นอนลงฝ่ายพระพุทธเจ้าพระนามวทีปังกรประทับยืนประชิดใกล้ศีรษะของสุเมธบัณฑิตเห็นสุเมธบัณฑิตนอนอยู่เหนือหลังเปลือกตมทรงอนาคตังสยาน พระพุทธวงศ์เนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงด้วยอตีตังสยานใช่ไหมพระพุทธเจ้าพยากรณ์สุเมธบัณฑิตด้วยอนาคตังสยานรู้อนาคต ว่าดาบสผู้นี้ทำอภินิหารเพื่อปราเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้านอนลงแล้วความปรารถนาของเขาจักสำเร็จหรือไม่หนอพระองค์ก็พิจารณาทบทวนดูก็ทราบว่าล่วงไปผ่านไปสี่อสงไขยกำไรแสนกับนับแต่ กับนั้นน่ะนะขณะนั้นน่ะเขาจักเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ ประทับยืนพยากรณ์ท่ามกลางบริษัทว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนะเรียกพระภิกษุสี่แสนรูปเหล่านั้นว่าพวกเธอเห็นดาบสผู้มีตบะสูงซึ่งนอนอยู่เหนือหลังเปลือกตมผู้นี้ไหมหนอ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้าพระองค์ก็ตรัสต่อไปว่าดาบสผู้นี้ทำอภินิหารปรารถนาเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจึงนอนลงความปรารถนาของดาบสผู้นี้จักสำเร็จในที่สุดสี่อสงไขยกำไรแสนกับนับแต่นี้ไป ดาบสผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้า พระนามว่าโคตมะในโลก ในอัตภาพนั้นในอัตภาพคือชาติเป็นพระพุทธเจ้านั้นดาบสมีนครชื่อว่ากบิลพัสเป็นที่ประทับจักมีพระชนนีพระนามว่ามหามายาพระชนกคือพระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุโธทนะพระอัครสาวกทั้งสองชื่อว่าตะอุปติสสะและโกริตะ พระพุทธอุปถากชื่อว่าอานันทะอัครสาวิกาทั้งสองชื่อว่าเขมาและอุบลวรรณา ดาบทผู้มีญาณกล้าจักออกมหาภิเนษกรมตั้งความเพียรอย่างใหญ่รับข้าวมธุปายาสที่นางสุชาดาถวายที่โคนต้นไทรโคนโคนต้นนิโครธเนี่ยนะเสวยที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราแล้วขึ้นสู่โพธิมันทสถานจักตรัสรู้ที่โคนต้นโพใบต้นอสัตถพฤกษ์กับโคนโคนโพใบเนี่ยนะ แล้วเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็กล่าวให้พระสารีบุตรฟังว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรผู้รู้โลกโลกวิทูเนี่ยนะทรงรับทักษิณาประทับยืนใกล้ๆศีรษะได้มีพระพุทธดำรัสกับเราดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงดูชฎิลดาบทผู้นี้ซึ่งมีตบะสูงจักเป็นพระพุทธเจ้าในโลกในกัปซึ่งนับไม่ได้ตั้งแต่กัปนี้ไป ตถาคตจักเสด็จออกจากกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรมทรงตั้งความเพียรทำทุกรกิริยาพระตถาคตประทับนั่งณโคนต้นอชปาลนิโครธทรงรับข้าวมธุปายาตณที่นั้นแล้วเสด็จสู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แสดงว่าเหตุการณ์เหล่าใดเหล่าใดทุกอย่างพระพุทธเจ้าพิจารณาหมดแล้วนะอย่างพวกเรามานั่งเรียนนี่คิดว่าพระพุทธเจ้ารู้ไหม คิดเอากันแล้วกันนะถ้าพระองค์รู้เนี่ยพระองค์จะอนุโมทนาหรือกรุณา เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้นะ จริงอะทุกอย่างไม่มีอะไรที่พระองค์ไม่รู้หรอกเหมือนกัน หลอกใครจะหลอกได้คือหมายความว่า คือคือของเราไม่รู้ก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นไม่จะไม่รู้ด้วยถึงเราไม่รู้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะไม่รู้พระพุทธเจ้าในอดีตในอนาคตทั้งหมดรู้หมดแล้วว่าเราทำอะไร นะนะแล้วจะไปจบที่ไหนอะไรยังไงแต่เรารับผิดชอบตัวเองนะพระพุทธเจ้ารู้แต่เรารับผิดชอบเราเองนะนั่นเถอะ ก็ พระองค์ก็เลยสามารถที่จะพยากรณ์ได้ทุกเรื่องนะแต่ว่าถ้าสิ่งนั้นจะมีประโยชน์นะพระองค์จึงพยากรณ์ นะเล่าต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า พระชินเจ้าพระองค์นั้นเสวยมธุปายาที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราแล้วเสด็จเข้าสู่โคนโพพฤกษ์ตามทางอันดีที่เขาจัดแต่งไว้แล้ว ต่อนนั้นพระผู้ยอดเยี่ยมมีพระมหายศทรงทำประทักษิณโพธิมันทสถานจักตรัสรู้ณโคนโพใบพระชนนีพระพุทธมารดาของดาบทผู้นี้จักมีนามว่ามายาพระพุทธบิดาจักมีพระนามว่าสุทโธทนะดาบทผู้นี้จักมีพระนามว่าโคตมะโกลิตะและพระอุปติสสะผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่นแล้วจักเป็นอัครสาวกพุทธอุปถากชื่อว่าอานนท์จักบำรุงพระชินะผู้นี้พระเขมาและพระอุบลวรรณาผู้ไม่มีอาสวะมีจิตสงบตั้งมั่นแล้วจักเป็นอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าอัสสัตถะต้นโพใบ ตระกูลไทรชนิดหนึ่งเนี่ยนะ จิตตะและหัตหัตถาลวกะเนี่ยนะอาลวกะนะ อุบาสกหัตถาลวกะก็คืออลวกะที่รับจากมือของยักษ์คือยักษ์เนี่ยรับจากราชบุรุษไปถวายพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้ามอบคืนให้ไปดูแลเรียกเลยชื่อว่าหัตถาลวกะ อุตราและนันทมารดาจักเป็นยอดอุปถายิกา มันก็ส่วนรายละเอียดคำอธิบายทั้งหมดก็คงเป็นครั้งหน้า สำหรับครั้งนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลาเนี่ยนะ